ลงเฮียนี่อย่างเฮียเลย
เฮ้ยมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะมันเปิดเพลงเนี่ยเมื่อวานเปิดยังไม่ได้ลดเหี้ยอะไรเลย
เพลงเพลงเฮียเนี่ยไปไปปิดปิดปิดออกไปหน่อยปิดออกไปหน่อยเทวเทวเพลงอย่างเฮียเลยไอ้
เพลงกีบ
เมื่อ
เฮีย
มันอะเพลงกีบมันอะ
กันเมื่อกันเมื่อกันเมื่อกัน
เพลงเอ้ยขับรถที่อื่นเลยที่อื่นเลย
กูออกกูเดินออกกูเดินออก
เดินออกเดินออก
ที่อื่นเลย
เดินออกตัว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 
เพลงโคตรเฮียเลย
ตัวตัว ไอ้เหี้ยตั้งแต่มันมาตอนเช้ากูไม่ได้ยอดสักบาทเลยเหี้ยพอมันไปอ่ะพอกูแบนมันอ่ะ พอกูแบนมันยอดไหลจัดอ่ะ
พอมันไปพอไม่ใช่พอมันไปพอกูมาเพื่อนพอกูมา
จริงเพื่อนรักเนี่ยมึงอยู่ข้างๆไอ้บ๊อบคือนี่นะลั่นนะกูบอกเลย
เอาดิเร็ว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 เปิดเลยเร็วเร็ว เร็ว
เฮ้ยดวงตัวกำลังมาไอ้ละดวงตัวกำลังมา
มันมาแล้วเนี่ย
รอดูนะไม่มีเสียงเพลงกูจะซวย เตือนละ
กูเปิดแล้วนะเพื่อน
เอาเลยนำเลย
แล้วมันเปิดหนึ่งพันหนึ่งร้อยได้เลยป่ะหรือว่าหนึ่งร้อยก่อน
ได้เลยได้เลยหนึ่งพันหนึ่งร้อยได้เลย
มันตันแค่หนึ่งตันเอ้ยหนึ่งพันไม่ใช่เหรอ
ไม่พิมพ์ดิพิมพ์ดิพิมพ์ดิ โอ้ย สองคันสองคันสองคัน กูเห็นละถ้าลายนะสอง
อุ้ย
มาให้ต่ำกว่าสองพัน
ไม่มาเลย
โอ้โห
โอ้โห ไฟกูแทบหมด
เฮียเธอมันอยู่ตรงนี้ไง
โอ้งอม
ไม่เป็นไรละไม่เป็นไร
งอม
กีฬามานี่กีฬากีฬา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งอม
กีฬามานี่มานี่มานี่
งอม
เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
มันนำอเมริกาอเมริกา
แท็กโบเหรอแท็กโบเลยเหรอ
ไปทำไงวะ
ไม่เป็นไรละไม่เป็นไรสิละเปิดเปิดอันนี้เปิดกล่องอันนี้เปิดกล่อง กล่องเงินกล่องเงิน
สู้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 เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่
ไม่ยอมไม่ยอมกูก็อารมณ์เดียวกับมึงอ่ะ
พวกเราทุกคนอารมณ์เดียวกันไม่ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร
งอมแบบกูต้องส่งกูไม่ส่งเงินแก๊งนะกูงอมมาก กูไม่ส่งเงินแก๊งนะเพื่อนกูงอม
อันนี้เงาประชดเหรอ
หนึ่งเก้าสอง
ไอ้หลอด เป็นแบบที่กูพูดไหมจริง
รออะไรอ่ะ
กูไม่ส่งเงินแก๊งนะเพื่อนกูงอม
ไม่ยอมละไม่ยอมไปไปมึงไอ้นี่ดูนี่มึงมีกล่องอัปเกรดยันละ
อันไหนวะ
กล่องอัปเกรดอ่ะมันเขียนว่าอัปเกรดบอกอะ
อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดไม้พูอะนะ
เออ
อัปเกรดบล็อกสิบสองอัน
ไปล่ำไม้ขาวปะปะ ปะปะปะไปตู้ดีกว่า
ไปไปไปดิไปดิ
ได้ครับ ได้ครับคนดู
เทล
ได้
ภาษาแบล
พวกอีสปอร์ตแข่งเสร็จประมาณสามครึ่ง
ได้พวกเกลือได้พวกขี้
ก็ให้สำรอง standby แล้วก็
เอ่อ
ถ้าตัวตัวหลังมาได้ก็มา
มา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 
เสร็จประมาณสามครึ่งแหละ
โอเค
เจน
มันถ้ามันมาได้ก็มาแต่ก็สำรอง standby ไว้อะ
สามทุ่มก็เริ่มซ้อมเลย
เพราะไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไอ้นี่อีกนะเก็บเก็บของของกลางอะ
มันไม่ต้องจีบ เชื่อล้าหลังจัด
อือฮึ
เอ่อระบบใหม่เหรอ
เออ
เกาะมันชื่ออะไรวะเพื่อนเกาะ
อาโมอาโม
เอาใหม่ใหม่
แต่ละไม่ต้องงอม
แต่แต่ส่วนใหญ่ก็ที่เติมหมื่นหนึ่งอะจะได้ก่อเฉลี่ยประมาณหกสิบตัว ถึงไหม
เอ้ยละ
ได้หกสิบเก้า
อุ้ยถือว่า มาตรฐานมาตรฐาน
ไอ้ละ อันนี้แล้วแต่มึงนะมึงจะเปิดหลอดให้น้องจินจุ้งไหม
ได้
อันนี้แล้วแต่มึงนะเพราะว่ากูกับไอ้บ๊อบน่าจะช่วย
เอาวอไปเอาวอไปให้จุ้งตีดิ
ช่วยกันเปิดหมดเลย
เมื่อวานให้จุ้งตีไปแม่งตีไม่ติดไอ้จุ้งอ่ะ
มึงดูสภาพกูนี่นะยังไม่มีที่อะไรวอลอะไรยังไม่มี
ให้ไม่เกิน
ไอ
ขอบคุณ
สิบที
เกมเดี๋ยวให้จุ้งมันสุ่มมันเนี่ยสุ่มเองไหม
ครับ
เราช่วยโดเนทข้างนอกดีกว่า จุ้งมันขาดเท่าไหร่วะกูเห็น
ไอ้จุ้งมันจะร้องไห้อยู่แล้วเนี่ย
เมื่อวานไอหลอดไม่อยู่
รออะไรอ่ะ กูหลับแพท
พี่ท็อปบอกว่าถ้ากูได้รถ รถรถตั๋วทองมากูจัดอันนี้เลยจัดแข่งขับรถเลย
โอ้ไอ้ไอ้กูตัวตัวตลกอีกอะ
แล้ว แล้วแล้ว
ไอ้กูตัวตลกอีกอะ
ไอเฮียเทลบอก
แล้วใครแข่งอันดับหนึ่งเอารถไปขับเลยไอเทลบอกโอ้ผมขับเตียเลยครับพี่ท็อปบอกไม่ใช่อันนี้ของสตาร์บอย
อ่า <laughs>
ไอ้กูเป็นตัวตลกจัด
ไอเฮียเทลหน้าเกือบหน้าเกือบมืดอะไอ้เฮีย
หน้าหงายดิมึง
ละหมื่นร้อยไม่ได้หมื่นครับขอบคุณนะครับหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวกูเปลี่ยนนามสกุลไปอยู่กับมอจริง
เมื่อไหร่
ล่ำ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 
เมื่อไหร่เมื่อไหร่แพทรถประมูลที่เราที่เรา
มึงจะตีวอลก่อนหรือว่าอัพอัพเกรดไม้ก่อน
ที่เราเทรดมามันจะได้วะเบื่อแล้ววะ
ไม่มึงจะเอาวอลก่อนหรือว่าอัพเกรดไม้ก่อน
เอาวอก่อนนี้ละ
เดี๋ยวตีวอลก่อนนะ
เมื่อมันเปิดมานานนะรถประมูลเมื่อไหร่จะมาวะ
ล่ำเลย ยี่สิบเดือนหน้า
มันมาพร้อมสแตมป์เนี่ย
ไม่ไกล ไม่ไกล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 ยี่สิบเดือนหน้าไม่ไกลไม่ไกล
เอาไอ้เหี้ยทีเดียวตี
เอา
เอา
ไอ้เหี้ยกูติกูล่ำไปสี่สิบกว่าที
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
มันตีไงวะ
ฮัลโหลครับ ตีแปดขาดสองล้านสามครับ
กดคลิกคลิกไงกดคลิก
เฮ้ยรู้เจ๊ก
ที่ยังไงกดคลิก
มันตีไงให้ทีเดียวติด
กูหยอกเล่นกูหยอกเล่นเพื่อนกูตีเจ็ดเพื่อน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
<laughs>
ถ้าติดมันจะขึ้นว่าไง
แต่แนวแต่แนว
สำเร็จ
ไอไอสเตฟานโคตรโชคดีอ่ะ
อะไรมัน
แม่งตีวอสี่ดีกายาร้อยห้าสิบลูกได้รถ ดวงดีจัด
อ๋อมันคราฟไม่สำเร็จมันขึ้นนี่หว่าไอ้บ๊อบตี้อะไรอ่ะ
ตีเจ็ด
ชุดอัปเกรดไม้
ตามไปล่ำไปพวกมึงอะ
ทำไมกล่องกับเก็บกูมีสองอันเองวะ
ดวงไงมึงไปออกตรงบัตรประกันมั่งใช่ปะ
เออแต่ล่ำจริงนะบัตรประกันห้าอันอะ หกอันเนี่ยหกอัน
เยอะสัตว์เลยนะบัตรประกันอะ
บัตรประกันประกันหมดเลยเหรอ
ใช่
กูค่อยใช้แล้วกันค่อยใช้ตอนเอา
เยสโซโลเมืองไทย อืม
ซูซูซา
ตีเสร็จเรียบร้อย
ที่ไหนครับ
มามามาเอามาตรงนี้ครับพี่
ได้รถไหมครับไม่ได้ครับผม
คลื่นลมทะเลแรงจัด
สามเปอร์เซ็นต์มันต้องมีให้กูเดี๋ยวว่าสามเปอร์เซ็นต์ไม่ยากเลย
ว่าโอกาสตีติดน่าจะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ป่ะวะ
สามเปอร์เซ็นต์
จ่าไม่เหรอ
มีโอกาสในการค้าติดสำเร็จที่สามเปอร์เซ็นต์
คุณดูไง
เขียนมั่ว
ไม่มั่วไม่มั่ว
มีใครรับไม้ไหมครับ
สามเปอร์เซ็นต์
เอาดีนี่กูดวงดีขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
เจ้งมึงตีไปกี่ทีอะ
เจ็ดที เบอร์โรนโดเลย
มีครับลาลิมา
พูดทำเหี้ยอะไรวะ
ชุดสวิตเบดมีใครซื้อไหมครับ
ขายครับสนใจไหมครับ
ไม่ได้วะ
ไม่ผมขายครับพี่ มันเกลือมากเลยครับพี่
ชุดสวิตเบด
เติมไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดไม้พู
ลองแค่ร้อยเดียวครับ
อะไรไปกูตีไม่ได้อ่ะ
ผมไม่กล้าตีเลยครับมันตีได้ทีเดียวอ่ะ
ไม่ยอมเลยครับ
ไม่มีทางติดแน่นอนทีเดียวอ่ะ
เอาไม่แน่อ่ะ
โอ้ไม่จริงเหรอครับทีเดียวไม่มีอยู่จริงครับ
ใครจะไปรู้ครับ
ทำไมกูตีวอลไม่ได้อ่ะ
เราก็ตีนานเหมือนกันนะเอ้ยตีเยอะเหมือนกันนะ
ขายเงินเงิน
บัตรบัตรประกันเขาขายกันเท่าไหร่
ขายเงินเขียวอ่ะ
มีกี่ใบครับขอซื้อได้ไหม
อะไรมันต้องเอาเงินเขียวได้เหรอ
สองแสนครับสองแสน
มันเปิดแล้วมันใส่ได้เลย
รวมนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ขอซื้อได้ไหม
เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อนได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้
เว้ยบัตรไอ้นี่แพงอยู่นะ
เบอร์พี่เบอร์อะไรครับพี่
เบอร์อะไรวะแป๊บนึงนะครับ
ไอ้บ๊อบกูคาวอลตอบไม่ได้อ่ะ
มึงตีติดแล้วไง
กดอะไรควักวะ
ฮะ เอฟ ห้าสามสี่แปด
มีเหี้ยอะไรขึ้นมาเลยเพื่อน
สามสี่แปดเลยนะครับพี่
สามสี่แปดเจ็ดศูนย์ครับ
เงินเขียวเหรอเพื่อน
เออใช่
มันใช้เงินเขียวทีละพันอ่ะ
สามสี่แปดเจ็ดศูนย์ มีกี่ใบอะครับ
กูเหลือสิบทีสุดท้ายน่ะ ทุกอย่างเราไปไวมาก ไวอย่างกันในฝัน ไม่ได้ครับ แม่งเอ้ยอยากได้อยากได้มันเป็นท้ายปกติอ่ะ
พี่ชายครับพี่ขอสักสองแสนสองได้ไหมพี่
มีมีกี่ใบอะมีกี่ใบ
ใบเดียวครับพี่มันเค็มมากเลยครับผมงอมแล้วครับ
สองทวนได้ไหมทวนได้ไหม
ขอขอสองแสนหนึ่งแล้วกัน
สองแสนหนึ่งไปบ๊อบ
จบ
อ่าเลขอะไรครับเลขอะไรครับ
เลขหกห้าครับ
บ๊อบใจดีเกิน
รอบนี้ติดแล้วชัวร์
เฮียหรือว่าขาติดเนี่ย
บัตรบัตรประกัน
กระเป๋าอะไรครับ
เปิดให้ได้แล้วเหรอครับ
เดี๋ยวมันต้องไปเทรดเหรอครับ
ประกันออะ
ไม่ไม่ครับเดี๋ยวมันกินไม่ได้แล้วเหรอ
เขาปิดแล้วนะพี่บ๊อบบัตรประกันออะ
ใช่
อ้าว
พี่พาผมไป
มันเทรดยังไงอะครับ
แล้ว
ขายชุดตีวอลครับขายชุดตีวอล
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนเงินคืนก่อนได้ไหมรอ
ยังไม่ติดเพื่อนไม่ว่าจะไม่ใช้วอลละ
ได้ครับ
เดี๋ยวขอตีของก่อนสี่สามสี่ครับ เดี๋ยวเย็นเย็นๆได้ไหมครับเย็นเย็นๆไปเทรดได้ไหม
Player not online ครับพี่
สี่สามสี่ครับสี่สามสี่
สี่สามสี่นะ
รักว่ามึงตีติดตัวเลยวะ
ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลยครับพี่ท็อปพี่ แห้งอ่ะตัวแห้ง
เดี๋ยวช่วงเย็นๆได้ไหมครับช่วงเย็นๆ
ดีอันนี้ก็ไม่ติดเนี่ย
ครับพี่ ขายชุดตีสวิปเบสครับ
ติดแล้วมันจะเสียงเมื่อไหร่วะ
เวอร์ หนึ่งพันลูกอะนะ ใช่ครับพี่ งอมเลยเนี่ย
ไอ้หลอดมึงได้บัตรประกันกี่ใบนะหลอด
หกใบเพื่อน
กูครับกูครับติดแล้วเพื่อน
กูเปิดกูเปิดสองหมื่น
กูได้วอลแล้ว
มึงรู้ปะกูได้กูได้บัตรประกันกี่ใบ
อะไรมึงได้วอลแล้วเหรอละ
ได้แล้ว
สามใบอ่ะกูได้บัตรประกันสามใบอ่ะสองหมื่น
ดวงดีจังอ่ะ อุ้ยไม่ดวงดีอะละ
ไว้ก่อนเลยดวงดี
ไม้ขาวติดชัวร์มึงไม่ได้รถอ่ะ
ไม้ขาว
ขายล็อกพีครับมีใครเอาไหมพี่
ล็อกพิก
ขายล็อกพีแปดพันครับ
พี่ชายมี diamond ขายไหมครับพี่ชาย
ไอ้มอนเนี่ยผมเพิ่งเปิดไปอยู่นะครับเดี๋ยวนะมันต้องค้าป่ะดิผมเปิดไว้แค่ยี่สิบอัน
ใช่ครับเหมือนกัน
รับเท่าไหร่ครับก้อนละเท่าไหร่ครับ
พี่ชายมีกี่เม็ดอะครับ
มีสองอันครับ
เออแย่เออแย่
ให้ให้เท่าไหร่ครับพี่
สองเม็ดละสองหมื่นห้าได้ไหมครับ
ผมว่าไม้หาไม่ติดผมเปิดให้หมดเลย
สองเม็ดก็ห้าหมื่นพอดี
อืมเพิ่มหน่อยได้ไหมพี่ เมื่อวานเมื่อคืนยังสี่หมื่นเลยพี่
ผมเห็นเขาขายผมกด
หลอดได้อะไรมาหลอดได้สี่แปดครับโอเค
ไอเทลมีไอติมปะเทล
สองเจ็ดได้ไหมครับสองเจ็ด
เร็ว
แปดไปจบ
โอ้ยหมดแล้ว
แต่แต่สอง
ไอ้รอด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 มีไอ
บ๊อบมา
ติมปะ
มีวอยังมึงอ่ะ
มีแล้วมีแล้วมีแล้วสี่สามสี่ ขอไอติมไปดิ
มีเข้า
สี่เหรอสิบสิบแปดทีว่ะ
มึงลองคลิปอะไรก็ได้ให้กูอันหนึ่งดิกูรู้ว่ากระเป๋ามันอะไร
กระเป๋าหกสิบห้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้สัตว์
วาง
โว้ยวอติดแล้วเว้ย
กี่ทีวะ
สิบแปดที
ตั้มไม้ขาวด้วยกัน
ไม้ข่าวเลยอีกสองที
พี่ชายต่ออะไรครับ
กระเป๋าห้าสองแปด
ได้
ห้าสองแปดครับห้า
ห้าสองแปด
อยากได้บัตรเตียววะเนี่ย ที่หลอกปิดแน่เลย
มีสองทีเองมัน
เอากูครับสำเร็จไม้ขาว สวยครับ
ไหว มีบัตรตีบ้านละขอซื้อหน่อยดิกูจะตี
อะไรนะเพื่อนบัตรเดียว หมดพอดีเลยบ๊อบมันทีเดียว
โอ้ยเฮียอันสุดท้ายว่ะเฮียเสียจัด
ไอ้บ๊อบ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 ได้แหละ เอาละ
สี่สามสี่ บัตรตีอย่างเดียว
เอาไปไปไป
เออกูตีได้ทีหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนสุดเลยเหรอ
เออเดี๋ยว
ได้ ไม่อยู่เป็นเพื่อนกันเหรอ
เพลงจีนไหมล่ะมึงเพลงจีนสองเพลงติดอ่ะ
อยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ย
ไดมอนด์นี่คืออะไรอ่ะไดมอนด์